หมู่บ้านทอผ้า แดนป่าแห่งตำนาน ถิ่นหินล้านปี ลายผ้ามัดหมี่ ไหมงามดีฮีต12 ท่องเที่ยววิถีชุมชน สูงล้นศูนย์รวมจิตใจ พระเจ้าใหญ่ศากยมุนีศรีปทุม พระเจ้าใหญ่ศากยมุนีศรีประทุม ที่วัดศรีหงส์ทอง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่คนในชุมชนให้ความเคารพศรัทธา เพื่อความเป็นสิริมงคล ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งตำบล
ครับสำหรับชุมชนท่องเที่ยว โอท็อปนวัตวิถีนะครับบ้านหนองบัวน้อยนะครับ สำหรับวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านเฮา นะครับก็คือการทำไร่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา นะครับว่างเว้นจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับหลังจากเสร็จจากฤดูทำนาแล้วนะครับชาวบ้านเฮาก็มาปลูกม่อน นะครับเลี้ยงม่อนนะครับเลี้ยงม่อน เลี้ยงไหมแล้วก็เมื่อได้เส้นไหมมาแล้วชาวบ้านเฮาก็มาถักมาทอเป็นผืนผ้าออกมาซึ่งผ้าที่ บ้านเฮาเฮ็ดมาก็คือเป็นผ้าฮีต12 12 ลาย12 ฮีต12 เดือนแต่ละบุญแต่ละเดือนเฮาสิมีผืนผ้าหรือว่าลายผ้ามีเรื่องเล่าขานกันออกมาสำหรับชุมชนเฮานะครับก็ได้รับโอกาสอันดีนะครับที่ทางจังหวัดเพิ่นออกมาสนับสนุนพร้อมทั้งพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็อำเภอหรือว่าส่วนตำบลนะครับเพิ่นมีงบประมาณออกมาให้สนับสนุนให้เฮานะครับได้เฮ็ดได้ทำสำหรับนะครับการท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีที่มาเที่ยวบ้านหนองบัวน้อย นะครับเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับเฮาก็สิมีการต้อนรับนะครับต้อนรับครับสู่ท่านนะครับแล้วก็มีการล่ำ เป็นการล่ำนะครับล่ำของดีสีหนองบัว นะครับแล้วก็เป็นการล่ำผ้าไหมฮีต12นะครับให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่เพิ่นเข้ามาเฮาก็สิมีการบายศรีสู่ขวัญ สำหรับ ฐานเรียนรู้ต่างๆนะครับในหมู่บ้านเฮานะครับเฮาก็มีหลายฐานนะครับบ่ว่าสิเป็นฐานจีร้อยปีนะครับจังฐานจีร้อยปีนี้ก็เป็นจีโบราณนะครับมา131ปีแล้วนะครับเฮ็ดด้วยไม้ขีกทั้งต้นนะครับแต่ก่อนนี้นะครับผู้เฒ่าเพิ่นใส่ภูมิปัญญามีตั้งแต่แค่มีดกับขวานนะครับมาถากเฮ็ดกี นะครับแล้วก็กีบ่ได้ใส่ตะปูนะครับเฮาเฮ็ดไล่เป็นสลักนะครับถ้านักท่องเที่ยวมานะครับก็อย่าลืมมาแวะนะครับมาแวะมาชมเบิงนะครับกี่ร้อยปีนะครับซึ่งผู้ที่เพิ่นสืบทอดเพิ่นก็ยังทออยู่ทุกมื้อทุกวันนี้นะครับ แล้วเฮาก็ยังมีนะครับสวนนะครับสวนต้นน้ำ นะครับสวนต้นน้ำถึงปลายน้ำนี้ละนะครับ สำหรับสวนต้นน้ำปลายน้ำนี้นะครับก็มีกระบวนการปลูกม่อน นะครับปลูกม่อนแล้วก็ มีการเลี้ยงม่อนนะครับเลี้ยงม่อนแล้วจนกระทั่งได้เป็นฟักนะครับเป็นฟักหลอกนะครับฟักหลอกแล้วเขาก็มาสาวจนกระทั่งเป็นเส้นไหมนะครับเมื่อได้เส้นไหมแล้วนะครับเขาก็มาผ่านกระบวนการต่างๆนะครับแล้วก็มาทอนะครับถักทอออกมาจนกระทั่งเป็นลายผืนผ้านะครับผ้าลายต่างๆ อยากเชิญชวนทั้งนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับถ้าท่านใดสนใจที่สิเข้ามาเที่ยวนะครับบ้านหนองบัวน้อยหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีบ้านหนองบัวน้อยนี่แหละก็ขอเรียนเชิญนะครับเฮาสิพาท่านนะครับ มาอยู่แบบไทยบ้าน เยี่ยมแบบไทยบ้านนะครับเที่ยวแบบไทยบ้าน นะครับวิถีชาวบ้านเฮาอีหลีอีหลีนะครับถ้าท่านอยากสัมผัสวิถีชาวบ้านเฮาก็เรียนเชิญนะครับ เฮายังมีนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็คือโศกผีดิบนะครับซึ่งโศกผีดิบนี่นักธรณีวิทยาเพิ่นมาสำรวจ ว่าหินโศกผีดิบนี่มีมาแล้วประมาณ65ล้านปีก็อยากเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านท่านใดอยากมาชมความงามนะครับของโศกผีดิบนะครับก็เชิญได้นะครับเพราะว่าลักษณะหินทรายจะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับแพะเมืองผีสถานที่แห่งนี้นะครับก็มีประวัติมีตำนานที่เล่ากันมาในความศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านหรือว่าท่านใดอยากมาท่องเที่ยวก็สามารถมาได้นะครับมาที่อำเภอพล บ้านหนองบัวน้อยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนเด้อ